อันหนึ่งก็มีกระดาษนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นสไลด์นะคะ สไลด์ อันต่อมาจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะ ที่เจาะรูนะคะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 มิลลิเมตร ความหนาประมาณ 1.37 มิลลิเมตรนะคะ ไว้สำหรับวัดปริมาตรของฟีซี่ค่ะ เราต้องมีอุจจาระของคนที่จะมาตรวจด้วยนะคะ ที่เราเก็บมาอย่างถูกขั้นตอนนะคะ ตัวต่อมาจะเป็น ไม้สำหรับเขี่ยอุจจาระนะคะ ซึ่งเราใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็ต้องเป็นไม้เขี่ยอันใหม่นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นตะแกรงนะคะ สำหรับ ไว้กรองอุจจาระนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะอุจจาระข้างบนนะคะ ที่ผ่านการกรองแล้วนะคะ มาใช้ในการตรวจค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระดาษเซลโลเฟนนะคะ ที่แช่น้ำยาคาโต้ไว้นะคะ อย่างน้อย 1 คืนนะคะ หรือ 24 ชั่วโมง จึงจะสามารถนำมาใช้งานได้นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นจุกยางนะคะ ไว้สำหรับในการบดตัวกระดาษเซลโลเฟนนะคะ กับอุจจาระสิ่งส่งตรวจของเราให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกนำกระดาษมาวางก่อนค่ะ จากนั้นหยิบสไลด์ขึ้นมาค่ะ เลเบลสิ่งส่งตรวจ หยิบพลาสติกแข็งที่เจาะรูนะคะ พลาสติกแข็งที่เจาะรูนี้นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 มิลลิเมตรค่ะ มีความหนา 1.37 มิลลิเมตร จากนั้นวางลงบนสไลด์ที่เราเตรียมไว้สักครู่นี้นะคะ จากนั้นนะคะ หยิบสิ่งส่งตรวจขึ้นมาค่ะ ใช้ไม้นะคะ คนอุจจาระให้เข้ากัน ตักอุจจาระออกมาประมาณหัวแม่มือ วางลงบนกระดาษที่เตรียมไว้ จากนั้นใช้ตะแกรงที่มีรูนะคะ ประมาณ 105 แมชนะคะ กดลงบนอุจจาระที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีอุจจาระที่ผ่านการกรองขึ้นมาบนตะแกรงนะคะ ทำการปาดเอาอุจจาระ ที่อยู่บนตะแกรงขึ้นมานะคะ ใส่ไปในพลาสติก แข็งที่เจาะรูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ไปจนเต็มนะคะ จากนั้นหยิบเอาพลาสติกที่เจาะรูออกนะคะ เราจะได้อุจจาระที่มีขนาดที่แน่นอนนะคะ ใช้ฟอร์เซปคีบเอากระดาษเซลโลเฟนที่แช่น้ำยาคาโต้ไว้นะคะนำกระดาษเซลโลเฟน วางลงบนอุจจาระนะคะ จากนั้นนะคะใช้จุกยางกดเบาๆลงบนอุจจาระนะคะ กดเบาๆให้อุจจาระแผ่เป็นแผ่นบางๆนะคะ ขั้นตอนนี้อย่ากดแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดแรงเนี่ยจะทำให้สไลด์แตกได้ค่ะ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ทิ้งสไลด์ไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ จึงจะสามารถนำไปตรวจได้ค่ะ